วันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับบอสเลเวล57นะครับวิธีการผ่านบอสวิธีเลเวล57มีอะไรบ้างนะครับข้อสำคัญนะครับเพื่อนๆอย่างแรกนะครับ1คุณต้องมีพลังเยอะพอสมควรครับอย่างที่2นะครับคุณต้องหลบ skill ให้เก่งหน่อยนะครับอย่างที่3นะครับคุณจะต้องฆ่าบอสตัวที่1เอาตัวที่2ให้ตายไวที่เร็วที่สุดนะเพื่อนนะเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่บอสไปถึงบอสตัวที่3นะครับแล้วเวลาเหลือต่ำกว่า10นาทีบอสจะตีธรรมดาเมื่อนะดอกเป็นแสนเลยครับ 2-3 แสนเพราะฉะนั้นนะครับเหตุผลทั้งหมดเลยมาที่ผมกล่าวมานะครับเมื่อนะต้อง มีทั้ง3อย่างครับถ้าเกิดเพื่อนๆขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะครับอาจจะผ่านดันนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับไปรับชมกันเลยเพื่อนนะมันมากครับเพื่อนนะยิ่งกว่าแข่งเรือยาวอยู่นะ <laughs> อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกไว้ด้วยครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็น mirm mir4 และนาล็อก original อื่นอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับร้านเติมเกมมาจะติกเท่านั้นนะครับผมสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนะครับหรือสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่นะครับขอให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจะติกเป็นร้านแรกนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA ครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่อง PINK ARKAZA สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่านะครับเพื่อนๆจะสามารถสนับสนุนผมผ่านทางทิปหมีก็ได้หรือตรงก็ได้นะครับหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดอยู่นะครับจะมีรูปเงินดอลลาร์ขึ้นอยู่ที่ใต้แชทนะครับสามารถสมัครสมาชิกตรงนั้นหรือว่า donate ผ่านตรงนั้นก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับมีหลายช่องทางให้เพื่อนๆเลือกสรรนะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมทุกช่องทางเพื่อนฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆไม่ผิดตัวแน่นอนครับผม ไปครับเพื่อนนะ เหมือนเดิมครับนะบอสตัวนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับ <laughs> แต่เพื่อนเราก็พลาดตายไป2รอบแล้วนะครับ <laughs> มีเท่าไหร่ใส่เข้าไปครับ มีเท่าไหร่ใส่เข้าไปใส่ไม่ต้องยั้งเพื่อนหรือต้องหันไปดูเลือดตัวเองด้วยมานะตายไป2รอบครับเมื่อกี้ตายบอสตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็บอสตัวในอีกตัวหนึ่งมานะโอ้ขายขี้หน้านะครับ ต้องตั้งใจนิดนึงมานะแต่บอสตัวหนึ่งตัวสองต้องตีให้ตายให้ไวที่สุดนะครับ จะได้เหลือเวลาเยอะๆนะครับ หลบบ้างครับหลบ skill บ้างมานะ แต่ก็พลาดตายไปเหลือของปกติมานะมันต้องมีพลาดกันบ้างแหละโถ แหมแม่นะครับ สี่เท้ายังรู้พลาดครับนักปราชญ์ยังรู้พลาดครับแต่เราพลาดบ่อยเกินนะครับ <laughs> ลูกน้องตามใครเพื่อนนะลากเข้ามาในวงหน่อยนะครับ มันตามใครอยู่วะ เพื่อนๆต้องคอยดูเลือดไว้ให้ดีนะครับผมไม่ได้ดูเลือดนะครับ บางทีผมลืมครับคือจะทำ damage ใส่ให้มันตายเร็วที่สุดไงมานะก็เลยลืมดูเลือดนะครับ ซึ่งฟาร์มจริงแล้วง่ายๆนะครับคือถ้าเกิดว่าเราใกล้ตายเราก็เดินออกมาจากบอสนั่นแหละครับ มันไม่ยากหรอกครับแต่เรารีบคืออยากให้บอสมันตายเร็วๆครับแล้วเหลือเลือดให้มันเยอะๆนะครับเพื่อจะได้ไปตีบอสสุดท้ายนะครับ พอบอสสุดท้ายหลังจากเหลือเลือด10 นาทีเมื่อนั้นมันจะตีโหดมากครับมันตบธรรมดาดอกก็200,000เมื่อ ต้องใส่ต้องเลือดเท่าไหร่นะครับถึงจะทาน damage มันไหวนะ โอ้จะตาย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  ใครอะวัวมันตามใครเพื่อนนะต้องพยายามลากเข้ามาในฝูงหน่อยนะครับวัวมันตามใครอะลากเข้ามาในฝูงหน่อยครับอย่าให้มันไปยืนฮิวข้างนอกนะครับ ไอ้วัวพวกนี้คือมันคล้ายๆ buff ของบอสนะครับวัวบางตัวนะครับเป็น buff defense วัวตัวเป็น buff damage บางตัวเป็น buff heal นะครับ มันคือ buff นะครับไอ้ลูกวัวเนี่ยแล้วมันทำ damage ใส่เราได้ด้วยนะครับ พยายามลากมันเข้ามาอยู่ในวงนะครับจะได้ทำ damage ทีเดียวพร้อมกันทั้งคู่นะครับเราจะได้ข้ามได้ไวขึ้นครับ หวดมันเข้าไปเมื่อหวดเข้าไปครับต้องตั้งใจหน่อยเมื่อไม่ตั้งใจตายนะครับเดี๋ยวตายแบบเมื่อกี้อีก บอสมันตามใครนะบอสตัว2นะถ้ามันตามใครนะครับแนะนำให้เพื่อนนะให้ออกมาเล่นตรงที่โล่งๆนะครับอย่าไปอยู่ที่แคบๆนะ ออกไปเล่นที่โล่งๆนะครับมันมีที่โล่งอยู่อย่าเดินเข้าไปที่แคบนะครับ ถ้าเดินเข้าไปที่แคบมันเล่นยากครับไปที่โล่งๆนะ ลากมันออกเดี๋ยวรอมันอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้อัดมันไปก่อนอัดมันไปก่อน เนี่ยครับเห็นไหมครับจะตายนะครับโดนฟัน3ทีนะครับจะตายนะครับ พยายามนะครับเดี๋ยวรอก่อนฟันมันไปเรื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะไปตั้งป้อมอยู่ตรงกลางนะครับตอนที่มันสาดพิษนะครับ ตอนนั้นนะครับค่อยเริ่มต้นใหม่ครับ ตอนนี้ตีไปก่อนครับทำ damage ไปก่อน ผมโดนอะไรตายวะ มันโดนอะไรตายวะ หลายรอบแล้วเนี่ย ผมโดนพิษมานะจังหวะโดนพิษนะครับ เดี๋ยวรอไปคุณตาเดี๋ยวรอไป ไม่เป็นไรตายรอบเดียวใหม่ไม่เป็นไร ไปเอามัน มันตามใครวะเพื่อนผมมองไม่เห็นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มาอันเล็กอันนี้มาอันเล็ก ไม่ก่อนที่ผมจะตายผมโดน skill อื่นก่อนคล้ายๆว่านะเนี่ย skill ฟันเนี่ย skill ฟันนี่แหละโดย skill ฟันนี่แหละ นี่แหละ skill นี่แหละ ระวังนะเมื่อได้ skill ฟันโคตรแรงเลยนะครับ เดี๋ยวจังหวะนะครับเมื่อที่มันสาดพิษนะครับเราก็เข้าไปอยู่ในโดมนะครับ ตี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 ไม่สาดนะครับตอนนี้ไม่ได้สาดไม่ได้สาดเนี่ยครับตอนนี้ทำ damage ได้แป๊บนึงทำ damage ได้แป๊บนึงทำไปก่อน อ่ะเข้าครับเข้า นะครับพอลานะครับมันจะระเบิดพิษนะครับให้เข้ามาในโดมนะครับ แล้วมันเหลือนะครับให้คุณกะเลือดดีๆนะครับประมาณนิดนึงนะครับก่อนที่มันระเบิดพิษนะออกคุณตัน เนี่ยครับรีบไปทำ damage ใส่มันครับ เพราะว่าพิษมันไม่ได้แรงขนาดว่านะที่ว่าเราโดนทีเดียวจะตายนะครับ มันค่อยๆลดเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมบอกนะครับเดี๋ยวผมบอก เนี่ยตอนนี้ถอยถอยไหมครับบ้าข้างนะครับถอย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  ไปเข้าเข้า หวดหวดคุณตาลหวด ไอ้นี้ skill เล็กไม่เท่าไหร่ครับไม่แรงนะครับเท่ากับที่มันตอบอกบ้าข้างคุณตาลเอามัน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  โอ้จะตายพิษอ๋อพิษไอ้ตัวนี้เองครับผมเห็นแล้วครับเพื่อนๆโอ้ผมจะตายพิรพัฒน์หิวหน่อยเร็ว อ๋อผมโดนพิษวงๆครับแหมรอบที่แล้วไม่ได้สังเกตครับเพื่อนๆ เข้าวงเข้าวงเข้าวง ออก จังหวะออกเมื่อเราโดน damage อยู่นะครับแต่เราจะแลกเลือดกับมันเมื่อนะออกถอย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  ถอยถอยถอย มันจะบอกข้างหน้าจอนะเมื่อนะเราก็ถอยเลยนะครับ เลือด400,000ก็ตายนะครับ อันนี้ลูกเล็กนะครับอันนี้ลูกเล็ก เนี่ยครับลูกไอ้ลูกใหญ่นี่แหละไอ้ลูกนี้แหละเนี่ยนะครับที่มันวนอยู่ใกล้ๆเนี่ย เอามาให้ตายมาให้ตายมาให้ตาย อันนี้ลูกเล็กอันนี้ลูกเล็ก เอามาให้ตายมาให้ตายเพื่อนไปไหนถอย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 สาริกาถอย เอามาให้ตายมาให้ตายรอบนี้เอามาให้ตายนะเข้าเลยเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายเอามาให้ตายไม่ต้องถอยเลยเอามาให้ตายไม่ต้องถอย เอามาให้ตายไม่ต้องถอย ไปครับ สำหรับบอสตัวนี้เมื่อนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกนะครับเพื่อนๆจะค่อยๆบอกแล้วแต่ว่าเพื่อนต้องตั้งสติฟังดีๆนะครับผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยเมื่อนะอาจจะฟังไม่ทันนะครับ <laughs> หวดเลยคุณตาเข้าก่อนคุณตาเข้าก่อนนั่นแหละคุณตาพยายามลากมันเข้าไปขอบๆนะถ้าเกิดว่าคุณตานะครับพยายามจะเดินหนีนะครับให้เดินหนีเข้าไปขอบๆนะ สาริกาตีข้างหลังตีข้างหลังสาริกามายืนตรงพี่นะครับเพื่อนๆครับยืนใกล้ๆกันไว้นะครับ สำหรับคนสวนนะครับบอสตัวที่มันตามนะครับคุณตาทำ damage เหมือนเดิมอย่าเดินลากแบบนั้นครับ ทำ damage เหมือนเดิม ตอนไหนทำ damage ได้นะครับทำ damage ไปครับ มันจะปล่อยลูกแก้ว2ครั้งนะครับเพื่อนๆและที่เหลือนะครับครั้งที่3นะครับมัน จะวิ่งไล่นะครับเอ้ยมันจะแถกครับนะครับ ครั้งที่2มาแล้วครั้งที่3นะครับพอมันทำเป็นแนวยาวตรงๆนะเมื่อนะ ให้เอาออกมานะครับแรงมากนะครับบอกเลยว่าแรงนะครับ เนี่ยครับถอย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 มาถอยมาถอยมา วิ่งวิ่งวิ่งไปหามันคุณตาลวิ่งไปหามันวิ่งไปหามันทำ damage ได้ตอนนี้วิ่งเข้าไป ระวังระวังระวังวิ่งเข้าไปหามัน แล้วหลังจากนั้นนะครับมันจะ debuff ระวัง debuff นะครับ debuff บนพื้นแรงมากนะครับกับตอนที่มันจะปล่อยหินตอนนี้นะครับเนี่ยครับมันจะปล่อยหินนะครับให้คุณตีลังกานะครับนะครับก่อนจังหวะให้ดีนะครับตอนมาปล่อยหินเนี่ย ทำ damage ใส่มันทำ damage ใส่มันตีตูดมันตีตูดมัน มายืนตรงผมมายืนตรงผมมายืนตรงผมทำ damage ได้มายืนตรงผมมายืนตรงผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆให้ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ skill มันขัดคุณตาตอนนี้ตีธรรมดาก่อนนะครับมันขัด skill อยู่นะ ตีธรรมดาไปก่อน buff เตรียมตัวไว้ buff เตรียมตัวไว้เดี๋ยวผมบอกครับอัดเลยคุณตาอัดเลยเสร็จแล้วอัดเลย ตอนนี้ใส่ skill ได้เลยนะครับตอนที่มันขัดอยู่ตอนนั้นจะใส่ skill นะครับเก็บ skill ไว้ขัดตีมันตอนที่นะครับมันเลิก skill แล้วอ่ะนั่นแหละครับ ถ้าคุณไปตีตอนที่มันกำลัง skill อยู่นะครับเท่ากับจะเสีย skill ฟรีนะครับ พายุพายุพายุถอยมาดิถอยมาจากพายุดิถอยมาจากพายุ ตีมัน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  รอบหน้านะครับมันจะวิ่งชนแล้วนะรอบหน้าถ้ามันเส้นตรงๆอีกนะครับถอยมาเลยนะ ตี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 อย่าถอยมากครับอย่าถอยมากนะครับถอยมากทำได้ถอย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  วิ่งเข้ามาข้างๆวิ่งเข้ามาข้างๆครับ เนี่ยครับข้างๆเราจะตีได้เห็นไหมครับข้างๆเราจะเหลือ damage ทำ damage ได้อยู่นะครับสองฝั่งเลยนะ ถอยมาครับ debuff แรงมากเมื่อนะตรงนี้นะครับ ถอยมามาโยนหินมาโยนหินถอยมา เอามัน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  มายืนตรงผมมายืนตรงผมตรงผมตีได้ครับตรงผมตีได้นะ ต้องคอยหลบ debuff มันนะเมื่อนั้นแล้วก็หาช่องทางตีมันนะครับ ตอนนี้ตีธรรมดาไปก่อนนะครับเนี่ยครับตอนนี้ตีธรรมดาแล้วก็เตรียม buff ไว้ครับ ให้ตีธรรมดาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้จังหวะค่อยกด skill ใส่ศาสตร์มันนะครับ เอาเลยคุณตาลเอาเลย buff เลยใส่เลยใส่เลยใส่ skill เลยใส่ skill เลย หวดหวดหวดเข้าไปหวดเข้าไปตีตูดมันนะครับพยายามตีข้างหลังมันนะครับอย่าไปอยู่แนวเดียวนะครับกับคนที่ว่านะครับ เขาโดนบอสตามอยู่นะครับ ถอยถอย debuff มาตีตรงผมมาตีตรงผมหามาทางผมหามาทางผมเดินมาทางผมครับ วิ่งแยกกันครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้วิ่งแยกกันไปครับจนกว่านะครับเพื่อนนะครับไอ้หมอกดำๆเนี่ยหายนะครับให้วิ่งแยกกันออกไปยืนอยู่ในนั้นนะครับพอมันหายแล้วครับให้ไปหาหมอกดำๆวงใหม่นะครับอย่ายืนใกล้เพื่อนครับแยกกันออกไปนะครับ แยกกันออกไปแยกกันออกไปไปหาวงดำวงดำใหม่นะครับยืนจนกว่านะครับ วงดำเมื่อนะจนกว่าบอสมันจะออกครับง่ายๆครับ เนี่ยครับบอสจะออกแล้วนะครับเตรียมไปรอเลยไปรอเลยไปรอเลยยืนเข้ามาเลย มารอ buff รอเลยนะครับเดี๋ยวบอสออกอัดเลยอัดเลย พอมานับ5 4 3 2 1เมื่อนะบอสจะออกนะครับ คุณตามมายืนตรงผมทำ damage ได้ตรงผมโอ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะติด debuff ตรงผมทำ damage ได้ตรงผม หาจังหวะนะครับตรงนี้นะครับเมื่อผมแนะนำให้เพื่อนหาจังหวะเอานะครับ ดูเพื่อนไหมนะคุณตาดูเพื่อนไหมนะครับมันจะสั่งตายนะครับ skill สั่งตายจะมานะ เยอะตีดิตีได้ต้องตีนะครับอย่าคุณตาอย่ารอแบบนั้นไม่ได้ตีไปเรื่อย ตีมัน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  หาที่ทางครับยังไม่มาแค่อยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้ครับคุณตาเนี่ยมาแล้วเดินเข้าวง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  นี่ครับ คือจังหวะนะครับคือให้เราหาจังหวะตีไปด้วยนะครับแล้วก็ยืนอยู่ใกล้ๆเพื่อนไปด้วยครับนั่นแหละครับคือเทคนิคถอยมาคุณตาถอยมาถอยมาถอยออกมาเดี๋ยวมันก็โดดลงมาทับตายถอยออกมาคุณตาเอาเข้าครับเอาเลย พอมันกระโดดก่อนที่มันจะลงมาถึงพื้นนะครับอย่าเข้าไปยืนรอนะครับมันกระแทกแรงนะครับโดน damage ด้วยนะครับตายนะครับ หาช่องทางนะครับพอมัน debuff เมื่อนะ หาทางตีไหมครับเดินวนรอบตัวมันนี่แหละ ทางผมตีได้ทางผมตีได้ทางผมตีได้ ตอนนี้ตีฟรีตอนนี้ครับเป็นช่วงโอกาสทองนะครับเราต้องรีบตีตอนนี้เลยนะครับ เดินหานะครับเมื่อหานะครับระวังนะครับระวังโดนดูดนะงานเข้าผมจะเดี้ยงครับ โอ้โหผมโดนใบนะครับถ้าโดนใบแล้วโดนดูดด้วยงานเข้านะครับ นายงานเรียบร้อยนะครับ โดนใบแล้วโดนดูดด้วยนะครับ เกิดได้ครับเกิดได้นะครับ มาครับมาเมื่อนะครับมาโดน skill สั่งตายพิรพัฒน์วิ่ง โอ้โหสัญญาแดงผ่าแปด ถอยออกมาก่อนครับถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนคนสวนถอยมาก่อนเดี๋ยวมันก็โดดลงมาทับตายนะครับ เข้า เอามัน เร็วครับอีก3 นาทีนะครับ เพื่อนพอลา debuff ลงนะครับเราต้องหาช่องทางตีมันให้ได้นะครับ หาช่องทางตีมันให้ได้ครับตอน debuff ลงนะครับหมุนรอบตัวมันเรื่อยๆครับ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นคุณตาทางนู้นทางนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่ครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ตีได้ฝั่งผมตีได้ เอาตอนนี้นะเพื่อนนะช่วงโอกาสทองแล้วนะครับใส่มันเข้าไปเร็ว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 ใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไป หัวมันเข้าไปครับหัวมันเข้าไป เดินหาเมื่อนะเดินหานะครับตรงที่ไม่มี debuff นะครับแล้วก็สามารถใช้ skill ได้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งผมฝั่งผมฝั่งผม ตรงผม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 ไม่โดนตรงผม skill สั่งตาย skill สั่งตายออกนู้นของนู้นเขาวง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  ถอยมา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  อย่าเข้าไป เอาอัดมันเพื่อนอัดมันเข้าไปครับอัดมันเข้าไปอีกนิดเดียว หัวมันเข้าไปหัวมันเข้าไป ระวัง debuff ระวัง debuff เพื่อนๆเดินหาเหลี่ยมครับระวัง debuff มันนะครับ ตรงผมตรงผมตีได้ตรงผมตรงผมตีได้ ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อยตรงผมตีได้นะครับ อัดมันเข้าไปอัดมันเข้าไปอัดมันเข้าไป ตรงผมเนี่ยตรงผมเนี่ยตีได้นะครับจังหวะนี้ต้องเอามันให้ตายแล้วนะ เรียบร้อยนะครับเพื่อนแค่นี้เองนะว่าแต่ยากนิดนึงครับมันยากตรงจังหวะที่เรานะครับต้องเดินวนบอลนะครับแล้วก็หาช่องทางตีมันให้ได้ครับ แล้วเพื่อนนะครับคือสิ่งสำคัญเลยครับพอเราตีนะครับเพื่อนๆต้องคอยดูเพื่อนอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับเพราะว่า skill สั่งตายนะเพื่อนนะ skill นั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับเดินห่างไปคนละทิศคนละทางนะครับมันจะสุ่มนะครับ skill สั่งตายลงในทีมคุณนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ายืนไกลกันนะครับแตกครับเพราะ skill นั้นตายแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเข้าวงไม่ทันนะครับ มันค่อนข้างยากนิดนึงครับแล้ว damage เพื่อนๆต้องถึงด้วยนะครับถ้า damage ไม่ถึงนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่บอสเลือดเหลือ10หลอดนะครับมันจะตบคุณธรรมดานี่แหละครับทีละ200,000นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นต้องตีมันให้ตายก่อนเหลือเลือดเหลือน้อยกว่า10นาทีครับเอาง่ายๆครับต่ำกว่า10นาทีนะครับ มันจะตีเราแบบโคตรแรงนะครับดอกละ200,000เพื่อนนะเลือดประมาณ 4-5 ล้านก็ตายครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับดัน57นะครับเพื่อนนะถ้าใครอยากเห็นความสนุกแบบนี้นะครับหรือว่าข้อมูลอะไรดีๆแบบนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนนะครับไปดูไลฟ์สดผมได้นะครับผมขึ้น stream ตั้งแต่6โมงเย็นถึง6โมงเช้าโดยประมาณ หรือเมื่อนั้นก็ stream ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะคงให้ความสุขความบันเทิงหรือว่าข้อมูลดีกับเพื่อนเพื่อนๆได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรดีใหม่ๆนะครับผมจะมาลงให้เพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ